ต่อไปจะแนะนำการทำ shape นะครับ หัวใจหลักของบอร์ดนี้เลยนะครับ คือโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับอ่าคือตอนแรกเราแพ็กไปแล้วเนาะตอนนี้บอร์ดรู้แล้วว่า channel ไหนเป็นอะไรบ้างรู้จักแล้วทีนี้มันก็สั่งงานโปรแกรมอัตโนมัติได้แล้วนะครับผมโอเคเริ่มต้นผมขอทำ shape กับ beam แล้วกันเนาะ beam เนาะที่นิยมทำกันมากเลยโอเคเริ่มต้นการทำ shape นะครับโดยการเริ่มต้นคือ exit clear ก่อนครับเนาะ จากนั้นก็เปิด manual beam ขึ้นมานะครับเปิด fixture ที่หนึ่งนะครับเปิดแสงขึ้นมา โอเคจากนั้นตั้งจุดศูนย์กลางมาเลยครับตั้งจุดศูนย์กลางมาเลยขอให้ก้มหน้าหน่อย โอเค โอเคครับผม อ่าจากนั้นผมจะให้มันหมุนเป็นวงกลมนะครับเริ่มต้นการทำ shape โดยการกดปุ่ม shape หนึ่งครั้งนะครับอุ้ย shape หนึ่งครั้งครับจากนั้นก็อยู่ที่หน้าจอครับจะมี shape อ่า playback shape กับ shape parameter นะครับ playback shape คือสร้างชุดเล่นนะครับผม อ่าส่วน shape parameter คือไปปรับตั้งค่ามันเช่นตั้งค่าความไวตั้งค่าขนาดนะครับตั้งค่าพร้อมกันไม่พร้อมกันแบ่งส่วนนั่นเองนะครับผม แล้วก็ edit shape นะครับอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับอ่าขั้น basic ให้ข้ามไปก่อนนะครับให้รู้จักสองอันไปก่อนนะครับ โอเคเริ่มต้นเลยพอเราตั้งจุดศูนย์กลางของการทำ shape แล้วจากนั้นเราเลือกสร้างชุดเล่นนะครับก็คือกด playback shape กด A ครับผม โอเคจากนั้นเลือกชุดเล่นครับว่าจะทำชุดเล่นของการ tilt pan คือการเคลื่อนที่หรือว่า dimmer นะครับ คือการปิดเปิดแสงนะครับหรือว่า อาร์ จี บี คือการเปลี่ยนสีสำหรับพานะครับหรือว่า Color คือการเปลี่ยนสีสำหรับ beam นะครับเริ่มต้นผมจะสร้างชุดเล่นในการอ่าในการ tilt pan ก่อนนะครับผม อ่าสร้างชุดเล่นโปรแกรมอัตโนมัติในการ tilt pan ก่อนกด A ครับ โอเคจากนั้นเรียกอ่าเรียกเลยครับรูปแบบเลยว่าแบบไหนแบบวงกลมแบบ spiral แบบอ่าสี่เหลี่ยมแบบเพชรแบบแนวนอน pan swing แบบแนวตั้ง tilt swing ประมาณนี้เริ่มต้นที่ใช้กันมากๆคือ Circle นะครับอ่ากด A ครับกด A ปุ้งมาแล้วเห็นไหมครับว่ามันวงกลมแล้ว เห็นไหมครับวงกลมแล้ว โอเควงกลมซ้ายเนาะโอเคจากนั้นเราเราจะเข้าไปตั้งค่ามันครับผม Shape Parameter นะครับกด B ครับ โอเคครับผมอันนี้คืออ่ากดอ่าอันนี้มันมีทั้งหมดสี่ตัวแปรนะครับผมเริ่มต้นเลยที่อันบนก่อนนะครับคือไซส์ฝั่งซ้ายนะครับเลือกอ่าในการปรับค่าโดยใช้วิวสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายใช้วิวซ้ายฝั่งขวาใช้วิวขวานะครับปรับไซส์ก่อนที่ปรับไซส์เนาะปรับไซส์ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นนะสัก อ่าสักหกสิบนะครับนะครับมันจะสวิงกว้างขึ้นไหมครับถ้าผมลดค่าไซส์ลงนะครับลดค่าไซส์ลง นะครับลดค่าไซส์ลงมันก็จะเล็กลงเห็นไหมครับ อ่าเอาไปเพิ่มความเร็วดูครับ ให้มันเร็วขึ้นนะครับ ครับเห็นไหมครับจะหมุนเร็วขึ้นไหมครับ โอเค โอเคครับ ตอนนั้นอ่าบรรทัดล่างมาครับบรรทัดล่างเนาะ ครับผมอ่าฝั่งซ้ายมือคือ repeat อ่า repeat เป็นองศานะครับ อันนี้ก็มือใหม่ก็เว้นไว้ก่อนนะครับผมอ่าใช้ขวาง่ายกว่านะครับ คือการ spread คือการแบ่งกลุ่มนะครับ ก็คือว่าในกรณีที่เรามี beam หลายๆตัวนั่นเองนะครับ สมมติเรามี สี่ ตัว แปด ตัว หก ตัว สอง ตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือบางทีเนี่ยมันเราเลือกได้ว่ามันมันวงกลมอยู่ใช่ไหมครับ เราเลือกได้ว่าให้มันวงกลมเนี่ยพร้อมกัน หรือว่าสับกันนะครับผม ก็ก็ก็คือการแบ่งส่วนนะครับ ก็คือถ้า none เนี่ยคือไม่แบ่งส่วนนะครับ ก็คือไปพร้อมกันเลย มีสี่ตัวก็จะหมุนพร้อมกันเลยนะครับ แต่ถ้าเราเป็นอ่าถ้ามันแบ่งส่วนอัตโนมัตินะครับ ก็หมุนกลับมาทวนเข็มนาฬิกานะครับ even even เนี่ยคือจะ หมุนสับกันนะครับ ผมทุกตัว สมมติมีสี่ตัวก็จะเป็นสี่มุมไม่ซ้ำกันนะครับผมแล้วจะแบ่งส่วนด้วยตัวเองก็ได้นะครับ ปรับเลขเอานะครับหมุนขวาค่อยหมุนขวาเรื่อยๆ แบ่งหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนปรับได้นะครับผม นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นครับพิเศษของบอร์ดนี้นะครับ ก็คือว่า ปรับทิศทางได้ direction นะครับผมกดลงมาครั้งหนึ่งครับ down มาเห็นไหมครับ direction นะครับเจ๋งมาก อันนี้คือชี้ซ้ายคือวนไปทางซ้ายเห็นไหมครับ อ่าลองกดอีกครั้งหนึ่งกด A ครั้งหนึ่งครับ ชี้ขวาครับเห็นไหมวนทางขวาแล้วครับ เห็นไหมเจ๋งไหมครับ โอเค ต่อไปกดทีนึง แหวกกลางแหวกกลางอันนี้เจ๋งมากครับ สมมติเรามี beam มีหกตัวนะครับ ถ้ากดแหวกกลางปุ๊บ มันจะแหวกจากตรงกลางออกหานอกนะครับ นะครับผม ซึ่งบอร์ดรุ่นเก่าๆ หรือว่า K อ่า KK รุ่นเวอร์ชันเก่าๆจะทำไม่ได้นะครับผม โอเค อันนี้เป็นอ่าอีกที่นึงเป็นหุบเข้านะครับ หุบเข้าได้นะ สมมติมี beam ได้หลายตัวนะครับผม โอเค ประมาณนั้น โอเค แล้วก็ตั้งแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว โอเค อ่าสมมติว่าเราต้องการสร้างอีกนะ นี่มันหมุนใช่ไหมครับ ต้องการสร้างให้มันติดดับติดดับไปเรื่อยๆ ก็คือต้องสร้าง shape ของการ dimmer นะครับผมเอาออกมาก่อน exit อย่างเดียวห้ามเคลียร์นะครับอ่าเข้าใหม่ครับเพื่อความไม่งง โอเค จากนั้นก็เลือกสร้างชุดเล่นใหม่ครับ Playback กับ shape ต่อไปเราสร้างเป็น dimmer แทนครับ dimmer shape นะครับ shape ของการปิดเปิดเลน กดเลยครับโอเคจากนั้นเลือกเลยครับผม เลือกเลยครับ เลือกอัตราส่วนมีแบบเพาอ่าอัตราส่วนคือปิดต่อเปิดนะครับ ปิดหนึ่งเปิดหนึ่งนะครับ ปิดหนึ่งเปิดสองปิดหนึ่งเปิดสามนะครับ อันนี้ปิดสองเปิดหนึ่งก็คือปิดมากกว่าเปิดนะครับ เลือกเอาเลยครับ ผมเลือกง่ายๆครับ เอาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ กด B นะครับ beam ก็จะหมุนไปด้วยนะครับ ติดดับไปด้วยนะครับ โอเค ต่อไปเราไปตั้งค่าตัว dimmer กันนะครับ ไปที่ shape parameter ครับผม โอเค ปรับเลยครับ โอเค ไซส์เป็นสองห้าห้าอยู่แล้วครับ การ dimmer นะครับ ส่วน speed คืออ่าต้องการให้เร็วขึ้นก็ปรับมากขึ้นครับ ผมเพิ่มมากนะครับ มันจะหมุนอ่าจะกระพริบเร็วขึ้นไหมครับ โอเค จากนั้นก็มาดูบรรทัดล่างครับ เหมือนเหมือนเดิมครับ ก็คือว่าฝั่งซ้ายเป็นปรับมุมองศานี่ข้ามไปก่อนนะครับ มือใหม่ โอเค ฝั่งขวาคืออ่า split ก็คือว่ามันแบ่งส่วน ถ้า none นะครับ ถ้า none none ก็คือกระพริบพร้อมกันไม่แบ่งส่วนนะครับ ถ้า even even ก็คือแบ่งส่วนติดติดดับสลับกันนะครับผม โอเค จากนั้นการ save บ้างการ save อ่าการ save นะครับ ให้กด exit อย่างเดียวห้ามเคลียร์นะครับ exit ไปที่หน้าแรกเลยนะครับผม จากนั้น save ง่ายๆครับ ไปที่ record ครับผม โอเค การ save shape นะครับ ต้อง save แบบ scene นะครับ save แบบ scene นะ โอเค กด A เลยครับ โอเค เลือกเป็น fixture ครับมือใหม่ครับผม โอเค กด สิบสี่ ครับอ่ะสมมติผมต้องการ save ไว้ beam ก็เอาที่ สิบสี่ แล้วกันไฟกระพริบนะครับ อ่าเพจที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ สิบสี่ กดพุ่ง โอเค save เสร็จปุ๊บ คอย exit clear ครับย้ำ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 โอเค อ่ะ ลองเล่นดูครับ playback เพจหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เลื่อนสไลด์ที่ สิบสี่ ขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ เป็นไหมแล้วครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลย เร็วมากเลย โอเคเอาตามต่อไปผมขอเป็น pan บ้าง pan เอา pan สร้าง shape pan ที่ สิบสาม แล้วกันเนาะ exit clear ครับ ก่อนทำอะไรก็แล้วแต่ โอเค เปิดจุดศูนย์กลางขึ้นมานะครับ เลือก fixture นะครับ เลือกเปิด channel เปิด fixture ของ beam ขึ้นมา เปิดแสงขึ้นมานะครับขอเป็นสีบ้างนะครับ เป็นสีอื่น เป็นสีแดง เป็นสีแดงนะครับสวยๆหน่อยโอเค ขอเป็น pan ซ้อนแล้วกันวิ่งแนวนอนนะครับ วิ่งแนวนอนเนาะ โอเค อ่าจะวิ่งแนวนอนนะ ผมก็ไปที่ shape ครับผม จากนั้นเลือกสร้างชุดเล่นนะครับอันดับแรกเลยกด A อ่า แล้วเลือกเลยครับ tilt pan dimmer เอาขอเป็น tilt pan แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกหาแนวนอนคือ pan swing นะครับ กด A ครับ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ หมุนแนวนอนแล้วครับ อ่า แล้วก็ปรับไซส์ครับ ให้เล็กลงมากขึ้นนะครับโอเคมากขึ้นครับ เร็วขึ้น อ่า อันนี้ไซส์มากขึ้นครับ อ่า speed ให้เร็วขึ้นครับ ก็จะกวาดด้วยมุมเร็วๆนะครับ เห็นไหมครับ โอเคเอาต่อไปผมให้เปลี่ยนสีด้วย เปลี่ยนสีด้วย โอเค อ่ะ ลองดูเปลี่ยนสีบ้าง exit นะครับ ห้ามเคลียร์นะ สร้างอีก shape หนึ่งขึ้นมาซ้อนขึ้นมา นะครับ บอร์ดนี้ได้สอง shape ซ้อนกันนะครับ โอเค จากนั้นเลือก playback กับ shape ครับ สร้างชุดเล่นใหม่ ไปหา color ครับ color โอเค กด B ครับ อ่า เช็คเลยครับผม เห็นไหมครับ มันวิ่งเปลี่ยนสีไหมครับ อ่าหมุนด้วย เปลี่ยนสีด้วยนะครับ โอเค save ครับ save กด exit ครับ exit อ่า exit ห้ามเคลียร์นะครับ ไปที่ record ครับ อ่า เหมือนเดิมครับ save แบบ scene นะครับ save shape ต้อง save แบบ scene โอเค เลือกวางเลยครับ ผมที่ สิบสามปุ่ง โอเค เรียบร้อยครับ exit clear ครับ ลองเล่นดูครับ เปิด playback page ขึ้นมาที่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็เลือกสไลด์ที่ สิบสาม ขึ้นมาครับ โอเค มาแล้วครับ ง่ายมากนะครับลองเล่นพาซ้อนดูครับ กวนกันไหม ไม่กวนเห็นไหมครับ ตัวใครตัวมัน ไม่กวนนะครับผม ไม่กวนตัวใครตัวมันนะครับผม โอเค ต่อไปลองพาบ้าง ลองพาบ้าง อ่ะอีกสักอย่างลองพาดูบ้างครับผม ก็เหมือนเดิมครับ เปิดพาขึ้นมาก่อน อ่า เปิดพาขึ้นมาก่อน โอเค สมมติผมเปิด fixture ขึ้นมานะครับ อ่า ขอเป็น dimmer แล้วกัน อ่า dimmer แล้วกัน อ่าเปิดทุกสีมาได้ครับ โอเค เป็น dimmer แล้วกันให้ติดดับสลับกันนะครับ ก็ไปที่ shape ครับ สร้างชุดเล่นนะครับ playback a shape ด้านบนครับ ไปที่ dimmer shape ครับ ให้มันสร้างโปรแกรมอัตโนมัติการติดดับนะครับกด D นะครับ เลือกอัตราส่วนครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วกันนะครับมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ติดดับสลับกัน โอเค เพิ่มความไวนิดนึงครับ ไปที่ shape parameter ครับผม เพิ่ม speed ให้เร็วขึ้นนะครับ โอเคเร็วขึ้นแล้วเห็นไหมครับ โอเค อ่าช้านิดนึงนะครับ ถ้ายังไม่พอพี่ สมมติผมต้องการให้มันเปลี่ยนสีด้วย อ่า เปลี่ยนสีอัตโนมัตินะครับขี้เกียจขี้เกียจไปตั้งสีแล้ว เอาใหม่ครับ exit clear เอ้ยโทษโทษ exit อย่างเดียวครับ ห้ามเคลียร์ อ่าสร้างชุดเล่นใหม่ playback กับ shape เลยครับ บุ้ง อ่า ถ้าของพาต้องใช้เป็น อาร์ จี บี นะครับ color สำหรับ beam นะครับ อาร์ จี บี สำหรับพา กด A ครับ ปุ้ง อ่าขอเป็นสีรุ้งครับ อาร์ จี บี ปุ้ง เห็นไหมครับ เปลี่ยนสีให้แล้วครับ โอเค จากนั้นไปที่พารามิเตอร์ครับ ปรับได้เลยครับ โทษครับ โอเค ว่าต้องการเร็วช้าขนาดไหน เร็วขึ้นกันนะครับ เร็วๆหน่อย เห็นไหมครับ ติดดับสลับกันด้วย เปลี่ยนสีด้วยนะครับ โอเค เพิ่มความสวยงาม เพิ่ม strobe ไปทีก็ได้ครับ เห็นไหมครับ strobe เริ่มขึ้นมาตอนที่หกนะครับ อ่า สวยแล้วครับ สวยภายในไม่ถึงนาทีนะครับ มีสิบดวงก็วิ่งสลับกันสิบดวงนะครับ แบ่งส่วนก็ได้นะครับผม โอเค save ครับ save กด exit ครับ exit ย้ำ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 นะครับ ห้ามเคลียร์นะครับเสร็จก็ปุ่ม record ครับ record นะครับ record แบบ scene ครับ กด A นะครับ จากนั้นก็เลือกวางครับ พาอยู่ริมซ้ายๆเนาะ อะไรก็ได้ที่กระพริบกดเลยครับ ขอที่สี่แล้วกัน ปุ้ง โอเค save เสร็จแล้วปุ๊บ exit clear ครับ ล้างเลย โอเค ลองเล่นดูครับ เพจที่หนึ่งโอเคโปรแกรมที่สี่มาแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วครับง่ายๆแค่นี้เนาะ โอเค โอเค ต่อไปการลบบ้าง การลบบ้าง ลบก็กด delete อ่าจะลบ จะลบ อ่า โปรแกรมใช่ไหมครับ อ่า ไปที่เพจหน้าแรกก่อน สมมติผมต้องการลบอันที่หนึ่งนะครับ ผมก็กด delete เลยครับ กด delete หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นกดปุ่ม อ่า playback ที่ต้องการลบเนี่ยสองครั้ง หนึ่ง สอง นะครับ ลบแล้วครับ ดับแล้วเห็นไหมครับผม แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ส่วนการ อ่า ส่วนการเซฟข้อมูลนะครับ เซฟข้อมูล ยู เอส บี อยู่ข้างหลังครับ เสียบ ยู เอส บี เข้าไปนะครับผม แล้วก็เซฟข้อมูลไปที่ Setup ครับ จากนั้นเลื่อน down ลงมานะครับ ไปที่ Save and Load นะครับ กด A นะครับ จากการเซฟข้อมูลกด A ครับ ตุ้งนะครับ แล้วก็เลือก file name ตั้งค่าเอานะครับ ตั้งค่านะครับ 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 อะไรก็ได้ครับ หมดเลยครับ โอเค กด down เพื่อเปลี่ยน อ่า เพื่อเพิ่ม เพื่อเพิ่มอักษรนะครับ โอเค ถ้ามั่นใจแล้วตั้งค่าเสร็จแล้วครับ ก็กด enter ครับ มันจะเซฟไฟล์ให้นะครับ แต่พอดีผมไม่มีแฟลชไดรฟ์นะครับ ผมก็เลยไม่เซฟครับผม กด enter ก็เซฟแล้วครับ แค่นี้เอง ส่วนการอ่านนะครับ การอ่านนะ การอ่านก็เหมือนกัน การอ่านข้อมูลก็ไปที่ setup เหมือนกันครับ ฉะนั้นเลื่อนหา save and load นะครับ โอเค เลือก อ่า เลือก load data กด B นะครับ มันก็จะขึ้นไฟล์ที่เราเซฟขึ้นมานะครับ มีให้เลือก อ่า เซฟกี่ไฟล์ก็ได้ มีให้เลือกเป็นชื่อๆนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ขึ้นมานะครับ กดปุ่ม up down หา แล้วกดเรียกขึ้นมา แล้วกด enter แค่นั้นก็จะอ่านไฟล์เข้ามาแล้วครับ ง่ายๆนะครับ แค่นี้เองเนาะ โอเคครับ ง่ายๆครับ ส่วนท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ หก สอง สอง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนอ่าขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ